ช้างศึกประกาศตัวทีมชาติแนวใหม่ไลฟ์สดกลางโซเชียลมีเดียประกาศ 23 ขุนพล มีชื่อเจชนาธิปกลับมาติดทีม แต่ยังไร้เงาของธีรศิลป์ แดงดาที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บ เรื่องนี้เป็นอย่างไรวิเคราะห์ผู้เล่นสำหรับ 2 นัดนี้จะน่าสนใจแค่ไหนติดตามกับต้องพัทนีย์ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับทางช่องต้องพัทนีย์นะครับกลับมาเข้าสู่อีกหนึ่งโหมดก็คือโหมดฟุตบอลทีมชาติไทยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็มีโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับในโซนเอเชียเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมนี้ 2 วันนะครับก็คือ 21 มีนาคมและ 26 มีนาคม ซึ่งเรามีโปรแกรมหนักเลยนะครับนั่นการด้วยการไปนะครับทั้งเยือนและเหย้ากับเกมที่เจอกับทีมแกร่งอย่างเกาหลีใต้ ซึ่งเราไม่ต้องไปตีความฝั่งเขานะครับว่าตกลงเขาจะเอาชุดไหนมาเพราะว่าผมส่องณตรงนี้นะครับในการทำคลิปเนี่ยยังไม่ได้ประกาศรายชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นซนฮึงมินหรือว่าจะเป็นทางด้านของอีคังอินเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะติดทีมมาหรือเปล่านะครับแต่สำหรับแฟนๆชาวไทยแน่นอนครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะได้ดูทางไลฟ์ของโซเชียลมีเดียในวันนี้นะครับ23 ขุนพลเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับสำหรับทางด้านของการประกาศของมาซาทาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่น ดังนั้นเดี๋ยวผมไปไล่เรียงก่อนละกันว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับก็แน่นอนครับ23 ขุนพลชุดนี้เนี่ยผู้รักษาประตูนะครับมีทั้งหมด 3 คนก็คือทางด้านของปฏิวัติคำไหมจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับรวมถึงสลาอนอนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ด แล้วก็ทางด้านของบุญเกียรติวงศาแจ่มครับจากอุทัยธานี FC นี่ถือว่าเป็นการเรียกมาเข้าแคมป์ทีมชาติครั้งแรกนะครับสำหรับทีมชุดใหญ่ของเจ้าตัวด้วย ส่วนแนวรับเนี่ยเอาจริงๆผมว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์มากนะครับก็น่าจะเป็นชุดนี้แหละที่ดีที่สุดนะครับเซนเตอร์เนี่ยผมนับมา4คนนะครับก็มีทางด้านของพรรษาหิวิบูลย์ เอเลสดอลเลาะนะครับสุพันธ์ทองสงและอีกหนึ่งคนที่มาใช้โควต้ากองหลังก็ถอยกลับมาครับนั่นคือทางด้านของเจ้าและกฤษดากาแมนนะครับที่ไม่ได้ใช้โควต้ากองกลางในการเรียกมาติดทีมชุดนี้นะครับส่วนวิงแบ็ก2ข้างนะครับก็จะมีทางด้านของกัปตันอุ้มธีราทร บุญมาทันนะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยกันก็จะมีทางด้านของพรรษาหิวิบูลย์ด้วยนะครับ ส่วนในด้านวิงแบ็กนะครับฝั่งขวาเนี่ยก็จะใช้ทางด้านของสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับมีด้านของสันติภาพจันงอมแล้วก็วิงแบ็กอีกหนึ่งคนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของนิโคลัสมิเคลสันนะครับก็ต้องบอกว่าทีมเนี่ยติดมาจากหลากหลายเลยทีเดียวนะครับสำหรับกองหลังชุดนี้ ซึ่งผมมองว่านะครับมาซาทาดะอิชิอินะครับน่าจะคงเล่นหลัง 4 เหมือนเดิมเนี่ยแหละครับเป็น แกนหลักนะครับในการยืน formation ของเขานะครับทีนี้มาไล่เรียงในตำแหน่งกองกลางกันบ้างนะครับกองหลังนี่ลืมไล่ในเรื่องของ ชื่อสโมสรแต่ว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็จะมีทางด้านของเจชนาธิปครับนำทัพมาจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดเลยนะครับก็ นำทัพเลยนะครับลงชุดนี้เนี่ยก็เรียกว่าน่าจะติดจาก BG มีแค่เขากับน้องตังสารัตอยู่เย็น2คนนะครับนอกนั้นก็จะมีทางด้านของสุภโชคสารชาติจากคอนซาเลซัปโปโรนะครับท่าเรือก็จะมีบดินทร์ผาลานะครับที่ติดมาในตำแหน่งกองกลางนะโควต้านี้ แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 1 คนนะครับพีรดล ฉ่ำรัศมีก็จริงๆเป็นกองกลางที่คู่บุญของอิชิมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เมืองทองมี 1 คนก็คือเจริญศักดิ์วงกรเจ้าเทก็ฟอร์มดีในช่วงหลังด้วยส่วนแบงคอกยูไนเต็ดส่งประกวดมา 3 คนนะครับวีรเทพป้อมพันธ์ก็ถือว่าฟอร์มดีต่อเนื่องในทีมชาติไทยยุคใหม่ด้วยนะครับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกก็เรียกว่าฟอร์มดีกับสโมสรอีกหนึ่งคนปกเกล้าอนันต์นะครับก็เป็นหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มกับสโมสรได้ดีเยี่ยมทั้งเวทีเอเชียแล้วก็ในศึกไทยลีกครับส่วนกองหน้าเลือกมา 3 คนนะครับก็มีสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็จะมีนั่งสุพนัทเหมือนตาจาก OH ลูเวนนะครับแล้วก็ปรเมศอาจวิไลนะครับหรือเจ้าฟรองก์เนี่ยจากทางด้านของ SCG เมืองทองหรือว่าเป็นทางด้านของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับขออภัยนะครับก็ ถือว่าขุนพลชุดนี้เนี่ยก็ใช้ได้นะคือแนวรับเนี่ยก็มีการปรับหน่อยเพราะว่าเอาทางด้านของจักรพันธ์ไพรสุวรรณเนี่ยไม่ได้ติดทีมชุดนี้มานะครับแล้วก็ถอยคริสตากาแมนเนี่ยยืนมาเรียกว่าเป็นในตำแหน่งกองหลังแทนนะครับก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะครับสำหรับทางด้านของทีมชาติในชุดนี้แล้วก็กองกลางที่รู้กันที่บอกไปนะครับว่าเจชนาธิปเนี่ยก็กลับมามีชื่อ ซึ่ง เอาจริงเนี่ยจากการวิเคราะห์ในชุดนี้เนี่ยผมว่าจริงๆก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่จัดเต็มนะถ้าเราไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมารบกวนนะครับทีนี้เนี่ยมาพูดทีละประเด็นนิดนึงแล้วกันนะครับหลังจากที่ประกาศตัวออกมาเนี่ยก็ได้มีการถามจากสื่อ ทางออนไลน์นี่แหละก็มีการฝากคำถามไปนะครับน้องๆเขาก็จะมีทีมงานก็จะมาถามว่าเราอยากจะถามอะไรอิชิอินะครับก็มีคนถามในหลากหลายเลยทีเดียวนะครับเขาก็ถามว่า อิชิอิเนี่ย เขาพูดอะไรบ้างนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันก็หลังจากที่ประกาศตัวมาเนี่ยเจ้าตัวก็บอกนะครับว่าอย่างแรกเลยเองตัวเขาก็มาทำงานเนาะนัดแรกก็คือการเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไปเอเชียนคัพเขาก็บอกว่าอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงซึ่งเขาก็จะพยายามปรับปรุงนะครับเขาบอกว่าหลักๆเลยนะครับนอกจากทีมชาติที่ต้องพัฒนาแล้วเนี่ยสิ่งหลักๆคือลีกนะครับมันต้องพัฒนาร่วมกัน ก็เดี๋ยวดูครับว่าจะปรับกันอย่างไรนะครับส่วนในการที่จะเจอกับทางด้านของเกาหลีใต้ทั้ง2เกมเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าจริงๆเบื้องต้นเนี่ยตั้งเป้าคือ เก็บแต้มจากเกาหลีใต้ให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น1แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้มหรือ6แต้มก็ตามถ้าเราจะสามารถทำได้นะครับก็มองว่ามันจะทำให้ทีมของเราเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบต่อไปได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าต้องดูด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปสนนะครับที่บอกไปว่าทางด้านของเกาหลีใต้เขาจะมีทั้งอีคังอินหรือว่าจะมีซนฮึงมินหรือจะไม่มีทั้งคู่เลยก็ตามยังไงอิชิก็ต้องวางแผนไปนะครับในขณะที่ทางด้านของบุญเกียรติวงศาแจ่มที่เราพูดถึงนะครับว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ มีชื่อเข้ามาติดเป็นครั้งแรกนะครับใน ยุคของอิชิอิในทีมชาติชุดใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าอิชิอิบอกว่าค่อนข้างจะชื่นชมนะครับด้วยความสามารถเฉพาะตัวการเล่นเป็นทีมนะครับดังนั้นเนี่ยอิชิก็เลยเรียกเข้ามา ก็อย่างแรกก็จะเห็นฝีไม้ลายมือกันด้วยแบบใกล้ๆชิดๆนะครับก็เลยเรียกเข้ามาก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสที่ดีนะในมุมของผมมองว่า การที่คุณเข้ามาเป็นโค้ชใหม่เนี่ย คุณก็ต้องเลือกผู้เล่นหลากหลายแล้วก็อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าอิชิไม่ได้ว่างตั้งเป้าว่าจะมาแค่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเขาเองก็ตั้งเป้าที่จะแบบ ทำผลงานให้มันดีกว่านี้กับทีมชาติไทยไปเรื่อยๆด้วยนะครับก็ต้องดูระยะยาว ในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือการเรียกทางด้านของเจชนาธิปกลับมาติดทีม คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจริงๆเนี่ยอิชิอยากได้เจไปใช้ในเอเชียนคัพมากๆนะครับแต่ว่าด้วยสภาพความพร้อมที่ทางด้านของเจเองก็ไม่พร้อม นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าตอนนั้นก็ไม่ฟิตนะครับแต่คราวนี้เนี่ยกลับมาฟิตสามารถร่วมเล่นกับทีมได้นะครับดังนั้นเนี่ยอิชิก็มองว่าเจน่าจะเข้ามาเติมเต็มโดยตำแหน่ง playmaker หรือว่าตัวรุกของทีมนะครับซึ่งมันยังขาดหายไปในช่วงที่ผ่านมานะครับแม้ว่าเจ้าเช็คเองจะเล่นในเอเชียนคัพนะครับแต่ว่าก็ต้องการตัวที่มีพละกำลังมีการเสริมทำให้ทีมมันแข็งแกร่งขึ้นก็ถือว่าการได้เจกลับมาก็น่าจะเป็น squad ที่ดีที่สุดของทางด้านอิชิที่ได้กลับมาในเกมรุกนะครับส่วนเจ้ามุ้ยอาจจะไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามุ้ยเองก็ต้องยอมรับด้วยนะครับเราต้องคิดว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่มีมุ้ยเนี่ย เราก็ต้องหาตัวตายตัวแทนให้ได้ซึ่ง มันก็มีกลสลับสับเปลี่ยนมาแต่ว่าอย่าไปตั้งค่าว่าจะต้องเท่ามุ้ยนะครับก็ต้องให้เวลาน้องๆหลายๆคนว่าจะเป็นเจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลหรือว่าจะเป็นทางด้านของธีรศักดิ์เผยพิมายเนี่ยที่มีชื่อวนเวียนกันอยู่นะครับก็ต้องให้โอกาสทั้งคู่เช่นกันส่วนในเรื่องของเกาหลีใต้ที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับจากทางด้านของเจอร์เกนคริสมันที่ออกไปหลังจากจบศึกเอเชียนคัพแล้วเปลี่ยนมาใช้โค้ช U23 เนี่ย ก็ต้องใช้ว่าเขาน่าจะมีการปรับทรงพอสมควรนะครับแต่ว่า shape เกมมันไม่ได้ต่างเดิมหรอกเพราะว่าตัวผู้เล่นอย่างคิมมินเจ โชกุยองหรือว่าจะโชกิยองหรือว่าจะเป็นทางด้านของซุนฮึงมินอีคังอินเนี่ยถ้าอยู่ครบผมว่ามันก็วางหมากได้หมดนะครับหรือว่าจะเป็นกวางฮีชานที่เป็นตัวรุกอีกหนึ่งคนที่น่ากลัว ดังนั้นเนี่ยทางด้านของอิชิเองก็อาจจะต้องไป scout นิดนึงนะครับว่าทางด้านของเกาหลีใต้เขาจะมีสไตล์การเล่นแบบไหนโดยเฉพาะสไตล์ของโค้ช ซึ่งก็น่าจะเป็นการบ้านที่หนักพอสมควรนะครับแต่ก็อย่างที่เขาบอกไปนะครับเขาต้องการจะเก็บแต้มสองนัดนี้ให้มากที่สุดสำหรับทีมชาติไทยในการเจอกับเกาหลีใต้นะครับ ส่วนถ้ามาถามผมว่า squad ชุดนี้เนี่ยว่า จะดีไหมส่วนตัวผมเอาจริงๆนะผมจัด11ตัวจริงได้ไม่ยากเลยนะสำหรับชุดนี้ถ้าจัดแบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยแน่นอนผมว่าปฏิวัติคำใหม่น่าจะเป็นเบอร์1สำหรับยุคอิชิอิอยู่แล้วนะครับส่วนแนวรับเนี่ยผมคิดว่าเซนเตอร์ยังก็ต้องเป็นพรรษาวิบูลย์นะครับคู่กับเอเลสดอเลาะเป็นหลักนะครับส่วนซ้ายขวาเนี่ยอุ้มแล้วก็ทางด้านของมิเคลสันน่าจะประจำการอยู่แล้วเนี่ยแผงหลัง back four ชุดนี้ชุดใหญ่แน่นอนนะครับส่วนคู่กลางเนี่ยผมยังเดาใจยากนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า squad คู่แรกมันต้องเป็นทางด้านของ วีรเทพป้อมพันธ์เนี่ยยืนกับสารัชอยู่เย็นน่าจะง่ายที่สุดนะครับแต่ว่า ในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยผมว่าอีกหนึ่งคนน่าสนใจก็คือพีรดล ฉ่ำรัศมีซึ่งอิชิค่อนข้างจะชอบใช้ ทางด้านของพีรดลกับทางด้านของวีรเทพอยู่แล้วก็น่าจะเป็นคู่กลางกันไปก่อนและทั้งคู่เนี่ยโอ้โหเคยอยู่จุฬาด้วยกันด้วยนะครับดังนั้นก็อาจจะเรียกว่าเป็นคู่กองกลางตัวหลักไปก่อนส่วนตัวรุกเนี่ยพอได้เจกลับมาเนี่ยผมมองว่าทางซ้ายจะกลายเป็นสุภโชคทันทีนะครับแล้วก็ตรง บริเวณตรงด้านของ playmaker เนี่ยเจจะกลับมาจับจองนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่เจริญศักดิ์วงกรอาจจะได้ออกสตาร์ทก่อนนะครับสำหรับตัวรุกด้านขวา ส่วนกองหน้าตัวเป้านะครับถ้าถามผมเนี่ย3คนนะครับสุภชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตาแล้วก็ปรเมศอาจวิไลเนี่ยแน่นอนครับผมว่าชั่วโมงนี้ยังไงก็ต้องเป็นในด้านของสุภชัย ใจเด็ดก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์อายุและก็ผลงานในลีกนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยทางด้านสุภชัยในลีกเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีเรียกว่าอันดับดาวซันโวที่ โอเคอะถือว่าไปสู้กับพวก ยังไงดีล่ะ พวกตัวต่างชาติได้ดีนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดนะครับดังนั้นผมว่าก็ น่าจะได้ออกสตาร์ทก่อนนะครับซึ่งผมมองว่าแท็กติกนะครับที่ทางด้านของอิชิอิมาเล่นเนี่ยผมว่าน่าจะเล่น เกมแน่นอนไว้ก่อนตามสไตล์นะครับคืออยู่ที่ว่าเขาจะอ่านด้วยเกมที่เขาจะมารับลึกก่อน หรือว่าจะดันขึ้นไปนิดนึงเพื่อจะ press ให้กับทางด้านของเกาหลีใต้เล่นยากขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวผมเดานะผมว่าในช่วงการที่ไปเยือนก่อนนัดแรกเนี่ยทางด้านของอิชิอิเองเนี่ยน่าจะ เล่นเกมรับเป็นหลักเพื่อเอา1แต้มนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะ ก็อาจจะจัดทัพ แบบเมื่อกี้แหละที่ผมบอกแต่ว่าอาศัยเกมสวนกลับที่มีประสิทธิภาพอาจจะต้องฝึกจังหวะเข้าทำที่มันมากขึ้นนะครับซึ่งถามว่า <coughs> คุณภาพชุดนี้เนี่ย ทีมชาติไทยเกาหลีใต้แน่นอนครับเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นรองนะครับแต่ว่าถ้าเราแท็กติกดีอ่ะผมว่าเกาหลีใต้เขาก็แสดงให้เห็นนะครับในเอเชียนคัพว่า เขาเจอทีมที่เล็กกว่าไม่ได้หมายความว่าเขาจะเหนือกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปอ่านจากตัว ทีมที่เคยเจอเกาหลีใต้ในช่วงศึกเอเชียนคัพมาว่าเขามีวิธีการจัดการอย่างไรอย่างที่ผมบอกไปนะครับแม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชแต่วิธีการเล่นของเกาหลีใต้ผมว่ามันไม่ได้ต่างจากเดิมน่าจะเป็นแผนเดิมๆนะครับขึ้นเกมริมเส้น cut back เข้ากลางหรือเป็นการ cross เข้ามาแล้วก็ใช้ทางด้านกองหน้าที่ตัวเขาทำดังนั้นเนี่ยเราต้องปิดเกมด้านข้างให้ดีส่วนด้านกลางอะผมเอาจริงผมมองว่าจริงๆเกาหลีใต้แดนกลางชุดนี้ธรรมดาธรรมดานะไม่ได้แบบมีอะไรที่น่าตื่นเต้นแต่อย่างใดนะครับที่ผมมองว่าไม่น่าตื่นเต้นเนี่ยเอาจริงกองกลางชุดที่ใช้ในช่วงเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีทางด้านของอีจาซุงใช่ไหม ที่ได้แบบจะเป็นกองกลางอะไรแบบนี้ก็จะมีพวกทางด้านของปาจินซอฟหรือว่าอะไรพวกนี้ผมว่าตัวเด่นๆอ่ะมันจะไปอยู่ที่พวกตัวในยุโรปไม่ว่าจะเป็นอย่างกองหน้าอย่างโชกีซังนะครับหรือโชกีซองเนี่ยหรือว่าจะเป็นทางด้านของ ซุนฮึงมิน ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตัวริมเส้นดังนั้นมันก็จะไม่ค่อยมาอัดตรงกลางเท่าไหร่ถ้าเราสามารถบี้กลางให้เขาออกบอลเพื่อออกข้างได้นะผมว่าไม่แน่นะมันอาจจะทำให้เราออกไปยันเสมอเขาได้นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ของผมซึ่ง ผมว่า2เกมอ่ะเรามีโอกาสจะเก็บแต้มได้อย่างน้อยๆ2แต้มนะในมุมผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ คือ คือเกาหลีใต้เองที่บอกไปนะครับเสียรางวัลไปเยอะในช่วงเอเชียนคัพนะครับแล้วก็เรื่องของ unity ของทีมความสามัคคีเนี่ย มันก็หายออกไปพอสมควรในช่วงที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าโอกาสที่เราจะเล่นในเกม compact หรือว่าทำได้ดีเนี่ย ก็มีส่วนนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าเวลาของเราเนี่ยจะมีเวลาแค่ไหนซึ่ง ตามการคาดการณ์เนี่ยตอนนี้เรามีเวลาก็คือเราเก็บตัวเนี่ย14 มีนาคมนะครับเราจะเดินทางไปแข่งกับเขาคือวันที่ 21 แน่นอนผมว่าน่าจะเดินทางประมาณสักวันที่ 10 19 โดยประมาณน่ะถ้าตามแผนนะครับไม่ต้องไปพักนานมากเราก็จะมีเวลาการจูนการฝึกซ้อมพอสมควรนะครับสำหรับทีมชาติไทยซึ่งผมมองว่าชุดนี้เนี่ยนักเตะแต่ละคนที่ผมดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวข้างบนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดหรือว่าจะเป็นทางด้านของพวกสุภโชคสารชาติชนาธิปสงกระสินหรือว่าพวกเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรหรือว่าจะเป็นทางด้านของรุ่งรัฐภูมิจันทึกเนี่ย ค่อนข้างจะมีเกม pressing ที่เล่นได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปปรับเรื่อง pressing การตัดเอาบอลกลับมาแล้ว switch transition เป็นเกมเร็วสามารถทำจังหวะสุดท้ายได้ผมว่าโอเคนะผมว่าชุดนี้เนี่ยมีโอกาสเก็บแต้มจากเกาหลีใต้ได้เยอะตามที่อิชิหวังเลยทีเดียวนะครับซึ่ง ผมมองว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่จะปรับเพราะว่าอิชิอิเนี่ยรู้สไตล์นักเตะแต่ละคนอยู่แล้วและน่าจะสั่งแต่ละคนได้ละเอียดทีเดียวแหละสำหรับ การไปเล่นในทั้ง2นัดนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมในช่วงต่อไประหว่างนี้เราก็จะมีความคืบหน้าของทีมชาติไทยมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ดูช่องทางได้นะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับสควอตชุดนี้หรือว่าจะเป็นในเรื่องราวของความคิดของผมก็ตามก็สามารถเข้ามาพูดคุยชี้แจงหรือว่า ให้ความคิดเห็นกันได้แต่ว่าขออย่างนี้อย่าใช้คำหยาบเนาะก็น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะครับทิ้งท้ายกันเล็กน้อยแล้วกันนะครับสำหรับยอดจองตั๋วล่าสุดเนี่ยทางด้านของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่ายอดจองบัตรเนี่ยมีไปถึง 41,000 ใบแล้วนะซึ่งก็เรียกว่าเกือบเต็มความจุของสนามราชมังคลากีฬาสถานและซึ่งจุได้ทั้งหมด 48,900 คนนะครับอันนี้รวมทั้งทีมเหย้าทีมเยือนเนาะก็หวังว่าน่าจะเป็นการดีนะครับซึ่งมาดามแป้งเองเนี่ยนายกสมาคมก็บอกว่าเขาบอกว่าช่วงที่คุณแป้งแกเองเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยก็สิ่งที่ตั้งใจอยากเห็นแฟนบอลกลับมานะครับอยากเห็นฟุตบอลไทยได้รับความนิยม นะครับและอยู่ในกระแสซึ่งตอนนี้มันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเจ้าตัวก็เคยบอกด้วยว่าออกสัมภาษณ์วันนี้แหละว่า ในฐานะนายกสมาคมนะครับคุณแป้งบอกว่าต้องการผู้เล่นคนที่12นะครับสำคัญที่สุดเขาบอกฟุตบอลที่ไม่มีแฟนบอลเนี่ยไม่ใช่ฟุตบอลที่แท้จริงนะครับดังนั้นก็อยากให้แฟนบอลทุกคนเนี่ยกลับมาให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยและหวังว่าบรรยากาศครับจะสร้างทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีด้วยนะครับนั่นก็เป็นอีกเรื่องที่ฝากไว้แล้วกันนะครับแฟนบอลก็ขอให้ไปดูในสนามได้ก็ไปนะครับใครดูไม่ได้ก็ติดตามการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีกันได้นะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามในคลิปวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปเรื่อยๆในหลายๆเรื่องราวนะครับของทางฟุตบอลแล้วก็วงการวอลเลย์บอลด้วยนะครับกับต้องพัทนีย์นะครับวันนี้ฝากไว้ครับกับทีมชาติไทยเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆ